ไม่ได้บอกว่าเจ้า Apple Cider Vinegar แบบน้ำมันไม่ดีนะคะ มันดีมากๆเลยแต่ โอ้ย กลิ่นมันแย่มากทุกคน แล้วไม่ใช่แค่กลิ่นนะ ก่อนหน้าที่ช่วงลดน้ำหนักนะคะ น้ำมาเองก็กินแบบนี้เหมือนกัน แต่บอกได้เลยว่ามันคือการฝืนกินค่ะ แสบคอมาก เปรี้ยวมาก เข็ดฟันด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่นุมาชอบ Apple Cider มากๆ เพราะเมื่อกินเสร็จแล้วนะคะ จะอยากไปขับถ่ายเลย นุมาก็เลยถ้าทนกินแบบนี้ เวลาเดินทางก็พกไปไหนไม่ได้ แถมยังจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดด้วย ยุ่งยาก แล้วก็ลำบากในการพกพาค่ะ นุมาเลยคิดว่า เอ๊ะ พอจะมี Apple Cider แบบเม็ดรับประทานง่าย แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ชนิดดีลงไปด้วย ใส่ผงผักที่เป็นพรีไบโอติกลงไปด้วยไหม ที่จะทำให้มันกินง่ายกว่า และได้ประโยชน์ไปเต็มๆ นุมาก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ทาง อาร์ แอนด์ ดี ของเรานะคะ ก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ชูมี่ โปรไบโอ Plus เอ ซี วี นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ของน้ำหมัก Apple Cider เทียบเท่ากับ หนึ่ง เม็ดนะคะ ของชูมี่โปรไบโอค่ะ ทานง่ายนะคะ แถมยังพกพาง่ายๆด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อทานแล้วนะคะ คุณจะเห็นผลทันที หลังจากทานไปแล้ว หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ หอมแอปเปิลเลยนะคะ แล้วก็ ทานง่ายมากๆค่ะ เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้น แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ พกพาสะดวกนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด กินง่าย ลดพุง ช่วยระบบขับถ่ายค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท บรรจุ สามสิบ เม็ดนะคะ เมื่อทานแล้วเลิกได้ด้วยนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ยาถ่ายค่ะ แต่ไปปรับสมดุลลำไส้นะคะ ใครที่มีปัญหาระบบขับถ่าย มีกลิ่นตัว น้องสาวมีกลิ่น ชูมี่โปรไบโอ ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน อินชาอัลลอฮ์ค่ะ สนใจทักแอดมินได้เลยนะคะ เพราะสุขภาพของคุณคืออามานะห์ของ Shuhada ค่ะ ชูมี่โปรไบโอ